สวัสดีครับ พบกับช่อง BreakTheCodeWall ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคการแก้ปัญหาที่เรียกว่า Dynamic Programming นั่นเอง โดย Dynamic Programming เนี่ยคือเทคนิคที่ใช้ในการแก้ปัญหา โดยจะทำการแบ่งปัญหาให้ปัญหาเนี่ยมีขนาดเล็กลงเป็นปัญหาขนาดย่อยที่เราเรียกว่า sub problem จนถึงปัญหาที่ขนาดย่อยที่สุดหรือที่เรียกว่า base case ก็คือเป็นเคสฐานนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆแก้ปัญหาย่อยไปเรื่อยๆและจัดเก็บผลลัพธ์ในการแก้ปัญหาแต่ละครั้ง เพื่อลดการคำนวณของปัญหาที่มีการซ้ำซ้อนกันหรือว่า overlap subproblem เพื่อทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมีประสิทธิภาพและความเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยปัญหาที่เราจะประยุกต์ใช้ Dynamic Programming เป็นอย่างแรกเลยก็คือลำดับเลขฟิโบนัชชี ลำดับเลขฟิโบนัชชีเนี่ยก็คือการนำลำดับเลข สอง ลำดับก่อนหน้ามาบวกกัน ยกตัวอย่างเช่นฟิโบนัชชีลำดับที่สองเนี่ยมาจากฟิโบนัชชีลำดับที่ศูนย์บวกกับฟิโบนัชชีลำดับที่หนึ่ง หรือตัวต่อไปเนี่ยก็คือ สาม ก็มาจาก หนึ่ง บวก สอง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ก็คือ สองบวกสาม ก็ได้ ห้า สามบวกห้า ก็ได้ แปด โดยถ้าเราเขียนออกเป็นสมการเนี่ยเราก็จะเซตให้ เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ fn ใดๆก็ตามเนี่ยเท่ากับ fn ลบหนึ่งบวก fn ลบสอง โดยถ้าเราเขียนออกมาเป็นฟังก์ชัน recursive โดยภาษา C++ เนี่ยก็จะเขียนเป็นฟังก์ชันที่คืนค่า int โดยรับค่า n เข้ามา โดยถ้าค่า n ที่รับเข้ามาเป็น ศูนย์ หรือเป็น หนึ่ง เนี่ยก็ให้ return ค่า หนึ่ง ซึ่งเป็น base case ออกไป และในกรณีที่ไม่ใช่ n เป็น ศูนย์ หรือ n เป็น หนึ่ง เนี่ยก็จะ return ค่า f ของ n ลบหนึ่ง บวกกับ f ของ n ลบสอง โดยถ้านำมาเขียนเป็นแผนภาพเนี่ยก็จะได้แผนภาพดังนี้ สมมุติว่าเรียกฟังก์ชัน เอฟ หก เอฟ หก เนี่ยก็จะเรียก เอฟ ห้า กับ เอฟ สี่ แล้วตัว เอฟ ห้า เนี่ยก็จะเรียก เอฟ สี่ กับ เอฟ สาม แล้วก็จะทำการไล่ลงไปเรื่อยๆ เรียกลงไปเรื่อยๆ จนถึงเคสที่เป็น F เอฟ หนึ่ง หรือว่า เอฟ ศูนย์ เนี่ยก็จะนำมาบวกกันเป็น เอฟ สอง โดยจะทำการไล่จากล่างกลับขึ้นไปบนอีกครั้งหลังจากทำการเรียกจากบนลงล่าง ก็จะไล่บวกขึ้นไปเรื่อยๆ เอฟ สาม พอได้ เอฟ สาม ก็คิด เอฟ สอง พอคิด เอฟ สอง ก็นำ เอฟ สาม กับ เอฟ สอง บวกกันก็ได้ เอฟ สี่ และทีนี้ก็จะทำการคำนวณโดยทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เป็นแผนภาพดังนี้ แต่ถ้าเราลองมาสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมีการเรียกฟังก์ชันที่ซ้ำซ้อนกัน ถ้าเราสังเกตที่ตัวฟังก์ชัน เอฟ สี่ เนี่ย ฟังก์ชัน เอฟ สี่ จะถูกเรียก สอง รอบเลย ก็คือ ถูกเรียกครั้งแรกในตอนเราเรียก เอฟ หก ก็จะถูกเรียก เอฟ สี่ ไปด้วย แล้วก็ครั้งที่สองคือเมื่อเราเรียก เอฟ ห้า เนี่ย เอฟ สี่ ก็จะถูกเรียก หรือฟังก์ชัน เอฟ สอง เนี่ยจะสังเกตได้ว่า เอฟ สอง ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะถูกเรียกเยอะที่สุดเลย เอฟ สอง เนี่ยถูกเรียกหลายครั้งมาก ทำให้เราเนี่ยต้องทำการคำนวณ เอฟ สอง หลายๆครั้ง หรือมันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า overlap ก็คือสิ่งที่ซ้ำซ้อนกัน โดยวิธีการแก้ปัญหาที่เราจะนำ Dynamic Programming มาใช้เนี่ยก็คือ เพิ่มการจดจำข้อมูลที่มีการคำนวณแล้ว ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราเรียก เอฟ หก เอฟ หก ก็จะเรียก เอฟ ห้า กับ เอฟ สี่ โดยเราจะทำ เอฟ ห้า ก่อน แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง เอฟ สาม เอฟ สาม ก็จะเรียก เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง ซึ่งในการคำนวณ เอฟ สอง เนี่ย เราก็จะนำ เอฟ หนึ่ง มาบวก F เอฟ ศูนย์ และเมื่อเราคำนวณ เอฟ สอง เสร็จสิ้นเนี่ย เราก็จะจดจำค่า เอฟ สอง เอาไว้ เพื่อให้ครั้งต่อไปที่มีการเรียกค่า เอฟ สอง เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องคำนวณซ้ำซ้อน จากนั้นเราก็นำ เอฟ สาม ที่มาจาก เอฟ สอง บวก เอฟ หนึ่ง เนี่ย จดจำไว้เช่นกัน เพื่อครั้งต่อไปที่เราเรียกเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องคำนวณอีกเช่นกัน ต่อไปเมื่อเรียก เอฟ สี่ เนี่ย เอฟ สี่ ก็จะเรียก เอฟ สาม กับ เอฟ สอง ซึ่ง เอฟ สอง เนี่ย เราได้จดจำค่าไว้แล้ว ก็ไม่ต้องทำการคำนวณซ้ำ และต่อไปเมื่อมองขึ้นไปที่ เอฟ ห้า เอฟ ห้า เนี่ย ก็จะเรียก เอฟ สี่ กับ เอฟ สาม ซึ่ง เอฟ สาม ก็คำนวณแล้วเช่นกัน ก็จะถูกนำค่าเนี่ยมาใช้ได้เลย โดยไม่ต้องคำนวณย่อยลงไปอีก และสุดท้ายที่ เอฟ หก เนี่ย ก็จะนำค่าของ เอฟ ห้า แล้วก็ เอฟ สี่ ซึ่งมีการจดจำค่าไว้แล้วเนี่ยมาใช้ ทำให้การคำนวณเนี่ยเป็นไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยถ้าเรานำมาเขียนเป็นตัวโค้ดฟังก์ชันเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ก็คือจะต้องมี array ที่ไว้จดจำค่าฟังก์ชันแต่ละ f เอาไว้ โดยจะเขียนเป็นฟังก์ชัน f ที่คืนค่า int แล้วก็รับค่า int n เข้ามา โดยเราก็จะตั้ง base case เอาไว้ว่าถ้า n เป็น ศูนย์ หรือ n เป็น หนึ่ง เนี่ยให้ return ค่า หนึ่ง เหมือนเดิมเลย แล้วก็ถ้า dpn เนี่ยไม่เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเคยมีการคำนวณ dpn มาแล้วเนี่ย ก็ให้คืนค่า dpn ไปเลย จากนั้นเราก็จะเซตค่า dpn เนี่ยเท่ากับ fn ลบหนึ่ง บวกกับ fn ลบสอง โดยถ้าเมื่อมีการเรียก fn ลบหนึ่ง หรือ fn ลบสอง เนี่ย มันก็จะถูกนำเข้ามาเช็คกับ สอง เงื่อนไขแรกว่าเคยมีการคำนวณมาหรือยัง ถ้ามีแล้วก็คือคืนค่านั้นออกมาได้เลย จากนั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะคืนค่าตัว dpn ออกไป โดยเราสามารถลดการเขียนให้สั้นลงได้โดยการนำ เอ่อ เคสที่เป็น base case เนี่ย n เท่ากับ ศูนย์ หรือ n เท่ากับ หนึ่ง เนี่ย มารวมกับ dpn ไม่เท่ากับ ศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเขียนให้ดูเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น โดยการเขียนในรูปแบบนี้เนี่ยที่เป็น recursive แล้วก็มีการนำ array มาใช้จดจำข้อมูลเนี่ย เราจะเรียกว่าการเขียนรูปแบบ top down ก็คือเป็นการเขียนที่จะเริ่มจากเคสที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ย่อยออกมาเป็นเคสเล็กๆเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการจดจำในการคำนวณข้อมูลแต่ละครั้ง แต่เราก็ทำได้อีกแบบหนึ่ง โดยสังเกตว่าถ้าเราต้องการที่จะเริ่มจาก เอฟ ศูนย์ หรือว่า เอฟ หนึ่ง ล่ะ วิธีการก็คือ เราก็จะนำ เอฟ ศูนย์ กับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยมาบวกกันก็จะได้ เอฟ สอง จากนั้นเนี่ยเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนำ เอฟ สอง บวกกับ เอฟ หนึ่ง เป็น เอฟ สาม ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง f ที่เราต้องการก็คือยกตัวอย่างเช่น เอฟ หก ตัวนี้ โดยถ้าเรานำมาเขียนเป็นโค้ดเนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคการ for loop ไล่ขึ้นไป โดยเราก็จะ set base case ของ ดี พี ศูนย์ กับ ดี พี หนึ่ง เอาไว้เท่ากับ หนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็จะ for loop ตั้งแต่ i เป็น สอง จนถึง n แล้วเราก็จะใช้สมการที่เราได้มาคือ ดี พี ไอ เท่ากับ ดี พี ไอ ลบหนึ่งบวก ดี พี ไอ ลบสอง ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยคืนค่าตัว ดี พี เอ็น ที่เราต้องการออกมา โดยการเขียนในรูปแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า bottom up ก็คือการเขียนจากเคสที่ย่อยที่สุด แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเคสบนสุดก็คือจากล่างขึ้นบนนั่นเอง โดยปัญหาที่ใช้ Dynamic Programming ในการแก้เนี่ย มันก็จะมีหลากหลายโจทย์ โดยโจทย์คลาสสิกของ Dynamic Programming ที่เรามักพบหรือว่าควรที่จะทำเนี่ย ก็จะมีหลายอย่าง ก็ยกตัวอย่างเช่น Maximum Sum Subarray หรือว่า Knapsack Problem Longest Common Subsequence Longest Increasing Subsequence แล้วก็ Matrix Chain Multiplication แล้วก็ Egg Dropping แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกโจทย์หลาย ๆ ข้อที่อาจจะมาแนะนำให้ภายในคลิปหลัง ๆ นะครับ โดยก็จะมี quote quote หนึ่งหรือว่าคำคมหนึ่งที่เขามักจะนำมาใช้เปรียบเทียบกับการเขียน Dynamic Programming นะครับ ก็คือ those who cannot remember the past are condemned to repeat it ก็คือผู้ที่ไม่พึงจดจำอดีตเนี่ยจะต้องถูกทำโทษโดยการทำพลาดซ้ำซากนั่นเอง โดยในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาโดยย่ออาจทำให้มีบางเนื้อหาเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่ครอบคลุม หากมีข้อผิดพลาดข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากที่จะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ